สวัสดีจ้า พ้อกับฟางสาวอีสานพลัดถิ่น in Australia อีกแล้วจ้า คิดฮอดกันบ่จ้า หลังจากไม่ได้เจอกันมาเกือบจักเดือนสี่เดือนแล้วบ่ที่บ่ได้ฟังบ่ได้อัปเดตใน YouTube ยากคักยากแน่อีหลีจ้า กะเกือบสี่เดือนจ้าที่บ่ค่อยได้อัปเดตใน YouTube บ่ค่อยได้เข้าไปบ่ได้มีอิหยังเคลื่อนไหวเลยแหมจ้า กะหลายคนก็สิสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นหยังคือบ่ได้อัปเดต เกิดอิหยังขึ้นกับชีวิตบ่ ก็สงสัยก็มีการทักข้อความมาถามในเพจ ใน inbox แล้วก็ในอ่าในอั่นคอมเมนต์ใน YouTube เนาะจ้ะว่า เออ คิดฮอด เป็นจั่งใดอยู่ เป็นจั่งใดแล้ว อั่นเกิดอิหยังขึ้นบ่ เป็นหยังบ่ คือบ่อั่นมาอัปเดต คือเงียบไปเลย จั่งซี้แหมจ้ะ อั่น อั่นวิดีโอล่าสุดที่ฟางอั่นอัปเดตไปก็ประมาณสองเดือนที่แล้วอะ สองสามเดือนที่แล้ว หลังจากนั้นก็คือเงียบกริบไปเลย บ่มีไผรู้เลยว่าเกิดอิหยังขึ้น ก็มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตชีวิตจ้ะว่าเกิดอิหยังขึ้นกับชีวิตฟาง คือชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลย เกิดอะไรขึ้นทำไมมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ทำไมผมสั้นนี่ตัดผมประชดชีวิตหรือเปล่าคะฟาง ก็มีคนสงสัยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิมาเคลียร์ประเด็นดราม่าตอบทุกข้อสงสัยค่ะ อันนี้เป็นช่วงช่วงในอันวิดีโอ <laughs> ก็สิมาเคลียร์ประเด็นดราม่าเคลียร์ประเด็นทุกข้อสงสัยนะจ๊ะหลายคนก็สงสัยก็เลยสิมาอัปเดต เพราะว่าก็สิก็ทันได้อั่นก็บ่แม่นว่าสิเซาเล่นอัน YouTube อั่นเซาโพสต์วิดีโอจ้ะวิดีโอถ่ายไว้หลายคักแต่แต่ว่าบ่มีเวลาอัปเดตเป็นหยังบ่มีเวลาอัปเดตบ่มีเวลาอัปโหลด เพราะว่าอั่นก็คือวิดีโอที่ฟางถ่ายไว้มันมันต้องตัดต่อแหมจ้ะแล้วคือเวลาถ่ายอะมันมีเวลาอยู่แต่ว่ามันเวลาตัดต่อมันต้องใช้เวลาแล้วมันต้องใช้สมาธิแล้วทีนี้อะพอแต่เรายุ่งแม่นบ่จ้ะมันก็บ่มีสมาธิมันก็เฮ็ดบ่ได้มันก็แบบแป๊บเดียวอ้าก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วแบบมันก็เลยค้างคาแบบนี้มันก็เลยเอออย่าเพิ่งเฮ็ดแล้วพักไว้ก่อนแล้วโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องที่สำคัญกว่าก่อนเนาะจ้ะก็เกิดอิหยังขึ้นเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ <laughs> อั่นหลายคนก็สงสัยมีดราม่าหลายอย่างค่ะดราม่าหลายอย่าง เกิดอิหยังขึ้นมีปัญหาชีวิตมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า ตัดผมประชดชีวิตหรือเปล่า เกิดอิหยังขึ้นหรือว่าเลิกกับสามีหรือเปล่าก็มีคนสงสัย หลายคนก็สงสัยหลายคนหลายความคิดเห็นเนาะจ้ะก็จักสิว่าจั่งใดก็สิเลยเลยสิมาเคลียร์ดราม่าค่ะก็ตอบทุกข้อสงสัยก็คือหนึ่งคำตอบจะเคลียร์ทุกข้อสงสัยได้เลยค่ะ <laughs> แค่หนึ่งคำตอบเท่านั้นค่ะ คำตอบอันไหนเออคำตอบคือว่าที่หายไปก็คือ ที่ตัดผมก็คือไม่ได้ประชดชีวิตอะไรนะคะ คุณก็คือยุ่งมากค่ะ ยุ่งมากจนไม่มีเวลาดูแลผมแบบว่าผมสระนี่แห้งน้ำย่อยสดๆๆๆก็ต้องไปอันนี้แล้ว ก็ต้องหาไปเฮ็ดแนวอื่นแล้วแบบว่า ผมนี่บ่มีเวลาได้แห้งได้ย่อยปกๆๆๆเลยจ้ะ ยุ่งคัก ก็บ่มีประสบการณ์เนาะ เราเป็นคุณแม่มือใหม่จ้ะ ฟางเป็นคุณแม่มือใหม่เพิ่งคลอดลูก เพราะว่าช่วง ช่วงที่ฟางเฮ็ด YouTube ใหม่ๆอะ ฟางเพิ่งตั้งครรภ์แล้วก็เลย เออ แบบคลอดลูกแล้ว อั่น หยุดปีหนึ่งก็เลยว่า เออ อาจสิหาอิหยังเฮ็ด เราก็บ่รู้เนาะว่า อั่น เลี้ยงลูกมันสิยากปานใด ฟางก็บ่คิดว่ามันสิยากขนาดนี้เดะ อันนี้เป็นคุณ อั่น คุณแม่มือใหม่ เป็นคุณแม่ อั่น ลูกคนแรกจ้ะ ก็นั่นแหละจ้ะ ตั้งท้องแล้วก็เนี่ย ก็เลยคลอด ก็คลอดช่วงที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวใน YouTube นั่นแหละ <laughs> ก็คลอดจ้ะ ก็คลอดเสร็จก็เลยแบบว่ายุ่งๆ ก็เลยบ่มีเวลาอัปเดตจ้ะ ยุ่ง ยุ่งอิหยังมันก็ยุ่งดูแลลูกนี่ล่ะจ้ะ ถามว่าสามีช่วยไหม ก็สามีก็ช่วยนะ คือเขาก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ ก็คือส่วนมากมันก็ต้องเป็นเราเป็นหลัก เพราะว่าเราให้นมจากเต้าเป็น breastfeeding เนาะจ้ะ มันก็ต้องเลยต้องแบบว่าลูกร้องไห้หิว มันก็ต้องเป็นเราที่ ที่สิเอานมให้ลูก เพราะว่าสามีก็เอานมให้ลูกบ่ได้ นอกจากว่าเป็นนมชง เราก็ไม่อยากให้นมชงเนาะ ก็พยายามจะปั๊มนมอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็พยายามที่จะให้นมจากเต้าก่อน สาม เดือนแรกค่ะ เพราะว่ามันสำคัญมากค่ะ แบบอิหยังอะ อั่น สัมพันธ์แม่กับลูกนะ ก็เราก็อยากใช้เวลากับเขาให้มากที่สุดจ้ะ ก็เลย อ่า พักเรื่อง YouTube ไว้ก่อน แล้วก็ อ่า มาโฟกัสเรื่องลูก เพราะเป็นลูกคนแรกเนาะ แล้วก็อยากทำให้ดีที่สุด มีเวลาแค่หนึ่งปีจ้ะ ลาได้แค่ปีเดียว ก็เลยสิพยายามกอบโกยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเวลาหนึ่งปีเนี่ยให้มากที่สุด ก็ถามว่ายากคักบ่ก็ ก็ถือว่าบ่ยากคัก แต่ก็คือว่าการ การที่สิมาตัดต่อวิดีโอมันต้องใช้เวลา แล้วมันต้องใช้สมาธิแหมจ้ะ แล้วมันต้องเอาลูกลงอันนั้นอันนี้ มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยต้องพักไว้ก่อน อั่น มันก็บ่ได้เอาลูกตลอดเวลาดอก ห่าลางเทื่อเขาก็นอน เราก็ต้องเฮ็ดแนวอื่นนำแม่นบ่จ้ะ สามีก็ต้องทำหน้าที่ของเขาก็คือไปทำงาน เลิกงานมาเขาก็ช่วยดูอยู่ แล้วก็ทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ย แม่นบ่ ก็มันมีหลายอย่าง ก็ต้อง เออ ต้องดูหุ้น ต้องอะไร เออ แบบหลายอย่าง แล้วก็ต้องพาลูกไปหาหมอ ต้องอ่านหนังสือให้ลูกฟัง พาลูกไปห้องสมุด ไปเข้ากลุ่มคุณแม่ อิหยังจั่งซี้ มันก็เลยแบบยาก ก็บ่ได้ยากคักยากแน่ดอก แต่ก็คือเราก็อยากใช้เวลานำเขาเนาะ ก็อยากทำเวลาที่มี ที่เหลืออยู่ตอนหยุดเนี่ยให้มีค่ามากที่สุด เพราะว่ามันเราแค่หยุดได้แค่ปีเดียว หยุดได้บ่หลาย หยุดได้บ่โดน แต่ก็ถือว่าโดนอยู่จ้ะปีหนึ่ง ก็ นั่นละจ้ะ ลูกก็อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะกำลังเล่นอยู่ไม่ได้เล่นหรอกนอน กำลังสินอนแล้วจ้ะใกล้ถึงเวลานอนแล้วก็เลยสิมาอัปเดตจ้ะก็ชีวิตก็มีความสุขดีเหมือนเดิมค่ะไม่ได้เลิกกับสามีนะคะไม่ได้ตัดผมประชดชีวิตค่ะคุณแม่ยุ่งมากก็เลยไม่มีเวลาดูแลผมก็เลยชอบชอบชอบเลยค่ะชอบเองค่ะอันนี้ตัดผมเองเด้เนี่ยไม่ได้ให้ใครตัดให้ตัดเองค่ะเนี่ยหน้าสดหน้าสดหลอดบ่ได้ครีมดีจ้ะหลอดอยู่เด้สิวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่กี่สิวหลายหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้สิวบ่มีเพราะว่าอากาศมันดีฟังว่าอากาศมันดีอันอยู่กรุงเทพมลพิษมันเยอะค่ะนั่นแหละก็เล่นกับลูกม่วนจ้ะโอ้ยแม่ติดลูกบ่แม่นลูกติดแม่แม่ติดลูกไปไสบ่ได้เลยจ้ะขนาดลูกนอนก็บ่ยอมไปไสไม่ยอมทำอะไรเลยค่ะก็นั่งดูลูกอยู่นั่นแหละค่ะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนั่งเบิ่งลูกอยู่จั่งซั้นล่ะขนาดวันลูกนอนอะไรเพราะว่ามันมันมันติดลูก <laughs> บอกโอ้ยน่ารักจังเลยแบบลูกน่ารักจังเลยโอ้ยไปไสบ่ได้แบบมันความสุขของคุณแม่นะจ๊ะคันผู้ใดบ่มีนี่บ่เข้าใจดอกมันต้องมีมันต้องสิเข้าใจความสุขของคนเป็นแม่จ้ะหัวแต่รู้สึกนี่ล่ะเออมันมีความสุขอีหลีมื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตชีวิตจ้ะก็อ่าลูกก็เริ่มเริ่มรู้จักความแล้วจ้ะอันก็เริ่มรู้จักความแล้วเป็นเป็นหมาน้อยละเป็นหมาน้อยเริ่มยิ้มตอบโต้ทักทายได้แล้วค่ะก็เริ่มมองเห็นก็โอ้ยมีความสุขหลายจ้ะก็อันคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตชีวิตเนาะจ้ะอัปเดตชีวิตคุณแม่มือใหม่ค่ะชีวิตคุณแม่มือใหม่ก็ยุ่งๆแต่ก็เริ่มเริ่มจะมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างแล้วเพราะว่าลูกเริ่มรู้จักความแล้วกินก็กินเป็นเวลานอนก็นอนเป็นเวลาถ่ายก็เริ่มถ่ายเป็นเวลาแล้วจ้ะตอนช่วงเดือนแรกเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเลยค่ะเพราะว่าทั้งทั้งเจ็บแผลผ่าตัดทั้งต้องเอาลูกกินนมลูกก็กินแบบเยอะมากกินบ่อยมากแบบกินเกือบทุกชั่วโมงทุกสองชั่วโมงแบบบ่หลับนอนกินได้กินดีกินแบบโอ้โหแบบน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเลยจ้ะตัวใหญ่มาก <laughs> ตอนนี้อุ้มจะไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะกะอัปเดตชีวิตเนาะจ้ะตอนนี้ก็เริ่มมีเวลาเป็นของตัวเองนิดนึงเริ่มเฮ็ดอิหยังได้แล้วแบบว่าเริ่มเล่นอันเล่นผู้เดียวได้แล้วบ่แม่นเล่นเราก็บ่ได้เล่นปล่อยให้เล่นผู้เดียวดอกแบบก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาการตอนนี้ก็ซื้อโมบายให้เขาเขาก็มองแล้วเขาก็พยายามคว้าโมบายอันนี้เป็นพัฒนาการเด็กน้อยเขาเริ่มมองเห็นเริ่มอ่าพยายามอ่าประสานมือกับตาเนี่ยเริ่มใช้งานประสานกันเขาเริ่มรู้แล้วว่ามือเขาอยู่ไสจั่งซี้แหมจ้ะนั่นแหละกะคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตชีวิตเนาะจ้ะชีวิตของฟางนั่นแหละก็มีความสุขดีค่ะมีความสุขกับลูกน้อยๆอยู่สองคนแม่ลูกอยู่นี่แหละค่ะกะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจคุณแม่มือใหม่แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่นะจ้า อ่า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า